สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการ Reaction Animation เรื่องตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานสองสำนักถังเลิศภพจบแดน
จ้า
อี พี เจ็ดสิบเก้า
หอย
มันกำลังเข้มข้นอีการประลองนี้มันยังคงประลองกันอย่างต่อเนื่อง แต่มันมีเม็ดเยอะกว่าแบบ ตุกติกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยทุกคน แล้วตอนนี้เหมือนกับว่าพวกเราอะถูกจับจ้องกันเยอะมาก
ด้วยความเก่ง
ด้วยความเก่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องมาลุ้นกันต่อว่าจะมีใครมาตลบหลังหรือว่ามาโกงเราได้อีกหรือเปล่า เราก็ต้องไปลุ้นกัน แต่ว่าก่อนที่จะไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ ฝาก Membership ด้วยนะ ได้ดูคลิปก่อนใครคอนเทนต์พิเศษมากมายเราอยู่ใน playlist exclusive for member จ้า แล้วก็ยังมีปุ่ม Super Thanks ฝากกดให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
เย่ไปเลยจ้า
ขอบคุณ วี ที วี จ้า
ตอนที่เจ็ดสิบเก้า
เจ้าคนนั่งรถเข็นข้าไม่ปล่อยเจ้าแน่
นี่อีแก๊งแวมไพร์น่ากลัวมาก
กายแท้วิญญาณยุทธหน่อยแล้วกัน ทักษะที่หกระบำหนามโลหิต
อุ้ย
โลกสะท้อนพลังแห่งชีวิต
เวอร์ตลอด ถ้าเราไปแข่งเราจะตายปะวะ
ตายไม่มีวันตอนที่เจ็ดสิบเก้า
ไม่ได้เดบิวต์ตั้งแต่หนึ่งเต้ย
เลยมีเฮ้าโล่สะท้อนพลังแห่งชีวิตของพี่เจ้าใช้เก่งมากแต่ระวังวิญญาณยุทธของนางด้วยล่ะมันแยกร่างเกิดใหม่ได้
ราชาค้างคาวสามเสียนสีทองเข้ม
นี่ดอก
นั่นเป็นวิญญาณยุทธชั้นยอดราชาค้างคาวสามเสียนรับมือยากนะว่ากันว่าบรรพบุรุษถังซานเคยรับมือกับราชาค้างคาวมาแล้วแต่เอาชนะยากมาก
แถมตอนนี้นางยังกำลังกายแท้วิญญาณยุทธมันแข็งแกร่งกว่างูยักษ์ของเสียปิงมากข้าจะให้พวกเจ้าลงหลุมไปกับน้องข้าทักษะที่ห้าเสียงสวดทลายนภา
พวกเจ้ายังไม่ตายนะ
โอ้ย
นางคนเดียวพวกเราหกคนได้อิงผู้นี้แข็งแกร่งมาก
ยังไงดีลูกยังไงดี
วิญญาณยุทธคู่
เฮ้ยนี่ไงสุวรรณลืมชื่อ
โอ้โหท่าคู่มันก็ต้องอย่างอ่ะ
เฮ้ยคลั่งรัก
ก็มันคือท่าคู่เนาะ
เราจำเป็นต้องนั่งตรงนี้ป่ะ
ไม่
งั้นลุกเลย
เออ เดี๋ยวไม่มีคนเชียร์อ้อม
เออ
ไล่ไล่
เออ
นั่นคืออาภรณ์จรัสแสงทักษะผสานวิญญาณยุทธที่หัววีห้าวกับหวังตงเอ๋อใช้เอาชนะหงเฉินอาวรณ์รัก
เออ
แบบกลุ่มสำนักถังชนะ
เย้
ได้ห้าคะแนนและชนะด้วยคะแนนรวมเก้าต่อเจ็ด
สำนักถัง
เช่า
น่าสนใจ เจ้าเด็กหนุ่มนี่น่าสนใจจริง
เฮ้ยคิดถึงน้อง ตอนที่แบบน้องอยู่ในป่า
เหนื่อยมากเลยกลางวันแข่งประลองชั้นยอดกลางคืนมาแข่งขันวิศวกรวิญญาณ
ไม่ไปก็ได้นี่
ไม่ไปไม่ได้หรอกในการแข่งขันวิศวกรนี้ได้สัมผัสอาวุธวิญญาณที่ล้ำสมัย
โรงแรม
ตอนอยู่โรงเรียนสุริยันจันทราอีก
คือเอาเวลาไหนนอนนะ ลูกกูแข่งไม่หยุด
ๆนายท่านมาแล้วเหรอการแข่ง สี่สิบแปด คัดออก ยี่สิบสี่ ในคืนนี้รอท่านอยู่เลย
ดูเจ้าตื่นเต้นจังนะ
อ๋อวันนี้จะเปลี่ยนรูปแบบการแข่งใหม่นั่นคือการให้ผู้แข่งขันสองคนใช้อาวุธวิญญาณที่ทำขึ้นมาต่อสู้กันเป็นตายไม่สน
ฮะเถื่อนเกิน
ไม่สนเป็นตาย
ฮะ
นี่ก็นี่ก็ใต้ดินใต้ดิน
เถื่อนเกิน
หมายเลขหกสิบหกเสร็จแล้ว
หมายเลขแปดสิบแปดเสร็จแล้ว การแข่งขันวิศวกรวิญญาณรอบที่สองนับเวลาถอยหลัง
เสร็จแล้ว
หมดเวลาทำแล้วต่อไปก็สู่การประลองเป็นตาย
อ๋อโหดเกิน
ชื่อการประลองดูไม่น่าแข่งเลย
ฉันเลือกอะไรได้ไหม
ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายให้นำอาวุธที่ทำเมื่อสักครู่นี้มาประลองกัน
รอบนี้เห็นชัดเลยว่าใครแกร่ง
เจ้าคนที่นั่งรถเข็นน่าจะตายมากกว่ารอดแค่หมายเลขสี่สิบแปด
เมาดำเวอร์
เดี๋ยวมึงก็รู้
เจ้ายิ้มเลยนะ
จริงเตรียมรวบ
เออ
ทั้งสองฝ่ายเตรียมพร้อมเริ่มการดวลได้
อือหืออือหืออือหือตูม
โอ้โหแบบเฉียดผม
หากกระสุนของข้าเล็งที่เจ้า เจ้าคงตายแล้ว
อืม
การประลองวิศวกรชั้น
จบเร็วมาก
พันธมิตรสีสุย สี่สิบแปด เข้ารอบ ยี่สิบสี่ สนามที่ สิบเจ็ด หมายเลขหกสิบหกชนะ
รวยแล้วเรา
<laughs>
มาเช้าก็มาแข่งต่อ
จริงด้วยอ่ะ ไม่ได้นอนอ่ะทำไงดีทุกคน
นั่งวีลแชร์
นุ้ย
เอาละ
โรงเรียนจีเริ่นแพ้
จีเริ่น
เออ
ฟาดแม่ง
สำนักสถานฟ้าแพ้
นุ้ย
โอ้โหปิว
สำนักหยวนฉี่แพ้
ปิวไปเป็นเหมือนโปเกมอนเลย ก็คือชนะรัว
จริง
โรงเรียนปีกับขี่แพ้
โอ้
โอ้ยจะเจอตัวหลักแล้วมั้ง
สำนักถังชนะแล้วหกครั้ง ตอนนี้เป็นกลุ่มเดียวที่เข้ารอบ พรุ่งนี้เราต้องชิงกับสุริยันจันทรา
โอ้
เป็นกลุ่มที่สอง
มาแน่
สื่อไหลเค่อชนะแล้วห้าครั้ง เราชนะสี่แพ้ไปหนึ่งสถานการณ์ไม่เป็นผลดีกับเรา
การแข่งขันพรุ่งนี้ต่อให้เราแพ้ก็ยังเป็นกลุ่มที่ชนะห้าแพ้หนึ่งสนามสุดท้ายยังมีโอกาสชนะ
แต่ถ้าหากเราแพ้ก็จะตกรอบไปเลย
ไม่ เราไม่มีโอกาสแล้วถ้าสนามสุดท้ายเราจะสู้กับสำนักถังสุริยันจันทราเคยแพ้สำนักถังถ้าเราสู้สุริยันจันทราไม่ได้ก็สู้สำนักถังไม่ได้ อืมพวกเจ้ารู้จักสำนักถังดี พวกเขาไม่มีทางออมมือเพราะมิตรภาพที่เป็นศิษย์โรงเรียนเดียวกัน ถ้าแพ้ในการแข่งพรุ่งนี้ รอบหมุนเวียนเราจะชนะแค่ห้าครั้ง ส่วนโรงเรียนสุริยันจะชนะหกครั้ง นอกจากสำนักถังพวกเขาจะไม่ยอมแพ้ให้ใครแน่
อืม
งั้นการแข่งพรุ่งนี้ก็ทำตามกลยุทธ์ที่ตกลงกันนะ คืนนี้ก็พักผ่อนให้เต็มที่
ค่ะ ข้าง่วงแล้ว
การต่อสู้วันพรุ่งนี้ข้าต้องปกป้องเกียรตินับหมื่นปีของสื่อไหลเคอร์ให้ได้ฮั่วอุ๋ยเฮาสิ่งที่เจ้าทำได้ข้าก็ทำได้
อืม ชุดเวอร์เนาะ
ชุดเวอร์มาก
แบบ
ตะวันแดงมาก
วอนห้องเสื้อเป็นสปอนให้ WatchWhy หน่อยค่ะ
สื่อไหลเค่อด้วย
ขอเลิศๆแบบนี้บ้าง
เออ
สับๆเยี่ยว
แต่เอวเราไม่เท่าเขาเอวเราใหญ่กว่าเขาอีกอ๋อ
ๆไม่เป็นไรฮะเขาเป็นสปอนเขาก็ตัดตามใส่ไม่ เอาใส่
สมาชิกเข้า
ในทุกออเดอร์นะเตย
การแข่งขันครั้งแรกของพวกเขาด้วยแต่ตอนนี้เป็นโอกาสสุดท้ายของรอบหมุนเวียน
โอ๊ย
แต่พวกเขาร้อยกว่าสื่อไหลเค่อเพราะงั้นต้องสู้เต็มที่
ไม่เดาไม่ถูกเลยว่ามันจะออกมาแบบไหน
จริง
มันจะมาเหลี่ยม
ไม่รู้ว่าพวกเขาซ่อน
ก็คืออีสุริยจันทราก็คือล็อกให้สามสามทีมนี้อยู่อยู่นั่นเดียวกันอะ
แรง
อยู่อยู่กรุ๊ปเดียวกัน
การแข่งหมุนเวียนกลุ่มที่หนึ่งสนามที่ ยี่สิบเจ็ด โรงเรียนสื่อไหลเค่อปะทะโรงเรียนวิศวกรราชวงศ์
โอ้ยตายแล้ว
การแข่งคัดออกรายบุคคลสนามที่หนึ่งขอเชิญสมาชิกทั้งสองฝ่ายลงสนาม เริ่มการแข่งขัน
เออ
จังหวะเช่นนี้มันไม่ถูก
เฮ้ยกระดูก
ลองเจ้านี่ดู ทักษะที่สี่ ล็อกโครงกระดูก
เออ ง
หวังชิวเอ๋อชนะ
ำเย่
สิ่งที่ข้ารู้เมื่อตอนไปแลกเปลี่ยน คือตอนนี้หวังชิวเอ๋อโดดเด่นที่สุดในสื่อไหลเค่อ คนอื่นๆหากสู้ตัวต่อตัวไม่มีทางชนะเรา
ในรอบการแข่งรายบุคคล ได้มากสุดเจ็ดคะแนน ถ้าหากว่าสื่อไหลเค่อจะเอาชนะทั้งหมดในการแข่งรายบุคคล หวังชิวเอ๋อต้องชนะเจ็ดสนามรวด
หวังชิว
การแข่งรายบุคคลสนามที่สองขอเชิญสมาชิกทั้งสองฝ่ายลงสนาม
ก็จะเหนื่อยมากเลยเนาะต่อเนื่อง เดี๋ยวแบกเวอร์
โอ้ เพราะฉะนั้นอีสุริยันจันทราก็คือเล็งเป้ามาที่ชิวเอ๋อ คน
แห่งสิงคี หยุด
รอไรไพ่
กะทำให้ชิวเอ๋อหมดแรงจริงด้วย
การทำกล่องไร้พ่ายแพงมากแต่ปกป้องได้แค่สิบกว่าวิ แต่ติงเสี่ยวฟู่กลับต้องใช้ถึงสองอันกลับทำให้หวังชิวเอ๋อหมดแรงสุริยันจันทรายอมลงทุนจริงๆ
ก็มีกรอบไร้พ่ายกี่อันกันแน่นะ
โอ้ยต้องแก้เกมแล้วค่ะ
กว่าจะครบ
ข้าจะต้องพิสูจน์ตนเองในการแข่งขันครั้งนี้ให้ได้สักวันหนึ่งข้าจะทำให้ท่านไม่มีทางวางอำนาจต่อหน้าข้าได้อีกเราให้อายุข้าเท่าท่านตอนนี้ก่อน
มึงยังไม่ได้เติบโตอ่ะหรือเรียนรู้อะไรขึ้นเลย
เป็นไร สะเดอมาก
ให้ข้าลงแข่ง
โอ๊ย
ทำตามกลยุทธ์ที่เราคุยกันไว้ดีกว่า จำไว้ เกียรติของกลุ่มยิ่งใหญ่กว่าเกียรติส่วนตัว
เออ
การแข่งรายบุคคลสนามที่สามขอเชิญสมาชิกทั้งสองฝ่ายลงสนาม ถ้าสื่อไหลเคอร์จะให้หวังชิวเอ๋อชนะเจ็ดสนาม งั้นในหกสนามแรกเราต้องทุ่มสุดกำลังเพื่อให้หวังชิวเอ๋อหมดแรงแล้วก็ให้เซี่ยวหงเฉินกับเมิ่งหงเฉินเอาชนะให้ได้สามคะแนนเช่นนี้ต่อให้เราแพ้สามต่อเจ็ดในการแข่งรายบุคคลให้สื่อไหลเคอร์ ก็ชนะแปดต่อเจ็ดได้หลังจากได้ห้าคะแนน จากชัยชนะการแข่งแบบ
ทีม
การแข่งรายบุคคลสนามที่สามโรงเรียนสื่อไหลเคอร์
แก้เกมไงดีอ่ะ
จริง เราต้องอ่าน
เราขอสละสิทธิ์การแข่งที่เหลือเพื่อแข่งแบบกลุ่มเลย
เออ
เอ้ย
จะสละสิทธิ์งั้นเหรอ
เออ
เอาละกลยุทธ์มาละ
ชิวเอ๋อ ตอนแข่งรายบุคคลเจ้าแข่งคนแรกค่ะสุริยันจันทราต้องสู้เพื่อให้เจ้าหมดแรงแน่แล้วเราก็เอาแค่สามคะแนนแล้วก็สละสิทธิ์ไปแข่งแบบกลุ่มเรามีทักษะผสานวิญญาณยุทธสองคู่แบบกลุ่มจะได้เปรียบแค่ได้ห้าคะแนนจากแบบกลุ่มก็ชนะแปดต่อเจ็ดได้แล้ว
เลิศ
ไร ถึงทำให้หวังชิวเอ๋อหมดแรงไม่ได้ แต่เราได้คะแนนรวมเจ็ดคะแนนแล้ว เนื่องจากสื่อไหลเคอร์สละสิทธิ์การแข่งรายบุคคลเราจึงจะเข้าสู่การแข่งแบบกลุ่มต่อเลยในการแข่งรายบุคคลที่ผ่านไปเมื่อครู่นี้โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ได้ไปสามคะแนนโรงเรียนวิศวกรสุริยันจันทราได้ไปเจ็ดคะแนน
เฮ้ย หัวหน้าเร็วเข้า
ขอบใจ ชิวเอ๋อทำได้ดีมากเจ้ารีบฟื้นคืนพลังเถอะแผนขั้นแรกสำเร็จราบรื่นเพื่อให้ได้เปรียบในการแข่งแบบกลุ่ม
เย่ฉางซางแขนหักไปแล้ว
อุ้ย
เราแข่งแบบกลุ่มไม่ได้
สะบักสะบอม
จะมีแค่หกคน
สะบักสะบอมมาก
เป็นตัวถ่วง
เหลือหกคนอ๋อ
จำคำพูดที่ผู้สำเร็จราชการพูดเมื่อคืนได้ไหมหากว่าเราแพ้ในการแข่งครั้งนี้พวกเราจะมีจุดจบอย่างไร
อย่าง
การต่อสู้ครั้งนี้
อย่างเครียด
หากทำไม่สำเร็จก็เจ็บนะ หากไม่เจ็บ
หอหมิงเต๋อ
ก็คงตาย
โอ้โห
เรามั่นใจว่าจะเอาชนะได้ ชิว
โอ้ย
เดิมพันสูงมาก
เก๊กหล่อหางกล้วยมากแบบ
ในครั้งนี้
ทั้งสองคน
เราตายได้ แต่แพ้ไม่ได้
โอ้โหขนาดเจ้าเขาตาย
จะอยู่หรือว่าตาย ครั้งนี้แหละ
แล้วชอบพี่เขามากเลยแต่แบบเก๊กหล่อของกล้วยจริง เก๊กไปเรื่อยไปเปื่อยไม่มีที่มาที่ไปเวอร์
แข่งขัน
จริงแล้วก็เดี๋ยวพูดกล้องสามอีกละ
กลุ่มโรงเรียน
เอ้า
วิศวกรวิญญาณราชวงศ์สุริยันจันทรา
กบกบ
กบโอบ
เหมือนดังกบในกะลา
คอนห้าวเทียน
อุ้ย
ทุกคนไม่รู้จักหรอ
อุ้ยชุดใหม่
อุ้ยหล่อมาก หล่อมากเหมือนผมสั้นเลยอ่ะ กบวิว ที่ที่คนร้องชื่อวิวหรือกบหรือกบหรือวิวอีเตยเคยสงสัยมากโอ๊ย
เคยบอกว่า
ถ้าเกิด
เพลงอะชื่อเพลงกบวิว
เพลงกบถ้าทุกคนทันแสดงว่าทุกคนไม่เด็กแล้วนะคะเพลงกบในกะลา ปิด
ตาชื่ออะไรคะ
วิว
ชื่อวิวเพลงกบ
เออ
แต่เขาเขาเรียกว่า
กบ
กบวิว ซึ่งบางคนเข้าใจว่าชื่อเพลงชื่อเพลงกบ
ชื่อเพลงกบ
คนร้องชื่ออะไรเอาไม่ใช่โอ๊ยงงไปหมดแล้วทุกคน
ช่างมันเถอะทุกคน
ช่างมันเถอะ
เจนอัลฟาไม่รู้จัก
เจนอัลฟา
เจนเบต้าไม่รู้หรอก
เจนเบต้ายิ่งกว่าไม่รู้
เจนเบต้าหนูที่เพิ่งเกิดในหนึ่งมกราหกแปดนี้นะคะ
เจนวิทาเกน
เจนเบต้าเกน
ทุกคน
ก็แค่สี่ขวบเองไม่สี่วัน
สี่วันเท่านั้นแหละจะมาดู react ช่องเราทำไม
แอะแอะแอะ
เขาไปดู
ยังอ้วกนม
เขาไปดู Sesame Street ดูโทมัสรถไฟปูนดีกว่ามีประโยชน์กว่า
ถึงเวลาของ Baby Shark ยัง
Baby Shark ยัง
ยังสี่วัน
สี่วันยัง
สี่วันยังแอะแอะอ้วกนมอยู่
ตายังสู้แสงไม่ได้อ้อมให้มาดู react อะไร
หลับพอ
น้อยอ่ะ
นั่นแหละ
ตามโรงพยาบาลเขาไม่เปิดอ่ะช่องเรามันยิ่งใหญ่นะเว้ยเขาไม่เปิด react เราที่โรงพยาบาล
เป็น สื่อที่ทำลายความฝันเด็กจริงช่องเราอ่ะ
โอ๊ย
แต่เรามาที่นี่ดีกว่า
กลับมาที่การแข่งแบบไม่ได้พักได้ผ่อนดีกว่า
ทุกคน ไม่ได้พักได้ผ่อน อันนี้ ก็คือว่า เท้าความไปถึง อี พี ที่แล้วก่อนก็คือที่มันเจอกับอีแก๊งแวมไพร์
ยังไง
ก็คือ ต้องเอาชนะด้วยวิญญาณยุทธคู่เท่านั้น และทำยังไงคะอ้อม
มันต้องโอบขนาดนี้ไอเราก็คิดว่าแค่แบบ
จับ
เกินไปปะ
คือต้องกอดกันขนาดนั้นเลย
ขนาดนั้นเลย รู้ว่ามีคู่
รู้
โอ้เป็นอนงเลย
แล้วพวกเราอ่ะ ที่ไม่มีคู่อ่ะแล้วจะวิญญาณยุทธคู่กับใคร
ก็ตายไม่มีพลัง
เราไม่ได้เดบิวต์ตั้งแต่ตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งอ่ะที่ไปไปใน
สนามเรายังไม่ได้รับเลือกไปถือป้ายอะไรเลยอ่ะเต้ยแบบ
เราไม่ได้รับเลือกตั้งแต่ในวิหารตั้งแต่
เลยอ่ะ
ตั้งแต่ภาคหนึ่งที่เข้าไป
มีต่อ
เรายังหาขวัญอยู่กับพ่อตั้งแต่ภาคหนึ่งอ่ะมึงเราไม่ได้ไปออดิชั่นที่แบบว่าพิสูจน์พลังอะไรเลย
ต้นไม้ใบหญ้าอะไรก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าคืออะไรนะอะไรแบบ
ใช่ อันนี้ก็คือถือว่า
ก็ทั่วไปอ่ะทุกคน
ถือว่าปิดฉากอีแก๊งแวมไพร์ได้สำเร็จ
สำเร็จสำเร็จ
ลิศมากค่ะ แต่ตอนเนี้ยเธอมันน่าตื่นเต้นมากตรงที่ว่า
มันเป็นสามทีมเขาเรียกว่าแบบ
คืออี
ที่สุดอ่ะ
ก็ตั้งแต่ที่อิสุริยันจันทรามันล็อกผลว่าให้สามทีมเนี้ยอยู่ด้วยกันในกลุ่มแรก
อืม
แล้วก็คือเพื่อจะให้กำจัดหนึ่งทีมออกไปก่อน ซึ่งตอนเนี้ยเราอะสำนักถังเข้ารอบไปแล้ว เหลือสื่อไหลเค่อกับสุริยันจันทราที่จะต้องมาปะทะกัน
ซึ่งตอนนี้เอาจริงๆทั้งสองทีมแก้เกมกันไปแก้เกมกันมาถือว่าเท่าทันกัน
เท่าทันกันสุดๆ
อยู่ที่ว่าหลังจากนี้แหละ
อยู่ที่ว่าการต่อสู้ในรอบกลุ่มรอบทีมเนี้ย
การต่อสู้นี่แหละ แต่เหมือนเราแอบได้เปรียบเล็กๆ เพราะว่าฝั่งนั้นน่ะเหลือหก
บอกแป๊กเป็นบอก
บอกไปไปหนึ่ง แล้วก็โดนแบบพร่ำสอนในแบบที่ไม่ใช่ดีมทีมแบบ
ใช่แล้วเขา
ให้มันตายไปอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาแบบมีความกดดันสูง
อืมมีความกดดันสูงไม่ได้มีความเป็นทีมขนาดนั้น
ในแง่ที่ว่าแบบถ้าแพ้ก็คือตาย
ก็คือตาย
ขิด
อืม
คือของเรามันยังก็แค่แบบว่าเออเสียอาจจะเสีย
จริงก็เสียแต้มก็
สถิติ เสียแต้มเสียสถิติของ
ไม่ได้แบบ
ชีวิตไง
เออไม่ได้กดดันตัวเองขนาดนั้นน่ะหมาย
แต่แต่เราแต่เราก็ยังนิ่งนอนใจไม่ได้ว่าสื่อไหลเค่อสื่อไหลเค่อจะฟอร์มทีมได้เป๊ะปังขนาดหรือเปล่าเพราะว่าก็ยังมีตัวแบบเอ๊ะอ่ออะไรอยู่นึกออกปะ
อืมต้องมารอลุ้น
อีเตะมานั่งก็คือ
อืม
หลายปีมาไม่ได้พัฒนาขึ้นเลยว่าเราจะต้องเป็นทีมนึกออกปะ
ชอบมากที่ชื่อว่าอีเตมานั่ง
อีเตะมานั่งอะ
เรียกมันว่าอีเตมานั่งต่อไป เพราะแบบคือมึงจะแบบ จะเอาภาพเราจะเอาหน้าอยู่คนเดียว
คือตอนแรกตอนแรกก็นึกว่าแบบว่าโอ๊ย
จะดีขึ้นแล้ว
เวลาผ่านไปเติบโต
กูไม่เจอมึงมานานมากอีเตมานั่งมึงเหมือนเดิมเลย
จะมี
จริงนึกเออนึกว่าจะแบบว่าเออเห็นเป็นทีมกันแล้วเออเชื่อกันทีแต่บอกว่าอยากได้แสงอยากอยากอยาก
เหมือน
แสงจะต้องส่อง
มึหิวแสงเหมือนเดิมเป๊ะ
ซึ่งหวังชิวเอ๋อเราต้องรับบทหนักในการเป็นหัวหน้าทีมที่จะทำให้ทีมแต่อย่างน้อยแต่อย่างน้อยทีมเราก็มี
มีสติด้วย
วิญญาณยุทธที่คอย support อะไรกันพอแบบนั้นอยู่ก็เป็นกำลังใจให้
มีสติ ไปนะคะ
ให้สื่อไหลเค่อ
ก้าวต่อไปอย่าง
ก้าวต่อไปอย่างน้อย ถ้าเกิดว่าสื่อไหลเค่อไปเจอกับสำนักถังเนี่ยน่าจะตื่นตาตื่นใจ
จริงน่าจะสนุก
มากๆเนาะและพอแล้วความลับของตัวละครอย่างหวังชิวเอ๋อเนี่ยจะถูกเปิดเผยเมื่อไหร่ อาจจะแบบว่าเปิดเผยในสนามถ้าได้ไปเจอกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมาลุ้นกันนะคะทุกคน
ก็ดีใจด้วยที่เพื่อนยังรอด
จริง
ปลอดภัยนะคะ
รอดปลอดภัย
จริงแต่ว่า
จะนั่งนิ่งๆไม่พูดอะไรเลยทุกคน
แต่ว่า หวี่เฮาคือรับบทหนักนะ เช้าแข่งอย่างหนึ่งดึกแข่ง
โอ้ยเหนื่อย
อีห้าวก็คือ
ไม่แล้วอีกฝั่งหนึ่งอะตลกแบบเป็นตายคือแบบมึงไม่มีกฎไม่มีเฮียอะไรเลยเหรอ
มันเป็นแบบใต้ดินไง
ใต้ดินแล้วก็เถื่อนเถื่อนมาก
street street
แล้วก็ทำอาวุธขึ้นมาแบบใคร
ฆ่ากัน
จริงคือแบบ
street ไง
street เกินอะทุกคนคือแบบหา
หามาก
ไม่ได้หลับได้นอน
จริง
ตอนนี้เริ่มเริ่มจะเป็นเหมือนผนึกเทพแล้วไม่เริ่มไม่ได้หลับได้นอน
ไม่ได้นอนแข่งต่อเนื่องนะคะ แต่สนุกเข้มข้นมาก
ใช่ยังเป็นกำลังใจให้เด็กๆอยู่
วอนห้องเสื้อสามารถ
มา fitting
มา fitting
สมัย
คืออยากได้ชุดแบบสุริยันจันทรา
ใช่
เพราะว่าค่อนข้างโดดเด่น
ค่อนข้างโดดเด่น
เป็นประจักษ์
ต้องยอมต้องยอม
ไม่ได้อะไรเลยจากคลิปนี้ ตั้งแต่กบวิวอะทุกคน ก็ขอลาไปกบวิว
ไปกบวิวนะคะ ไป search ได้เพลงกบวิวนะคะ
มาก
นะคะ วันนี้พวกเราสามคนขอลาไปก่อน
ขอลาไปก่อน
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย